สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่สดใสนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเราจะพาไปชมบรรยากาศดีๆ ในตอนเช้าตลาดเทอดไทยกันนะคะ ว่าไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราได้ซื้อเช้านี้บ้างนะคะโอ้โห อากาศคือดีมากทุกคนบรรยากาศหน้าบ้านเช้าๆจะมีหมอกคือแบบนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ เช้านี้รู้สึกว่ามันฝั่งนี้เนี่ยก็จะขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์นะคะ <laughs> ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ปกติเราจะขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ได้ตลาดที่นี่มีของกินเยอะมากเลยทุกคน ไปดูตลาดเช้ากัน
ตลาดเทอดไทยนะคะ มีของกินเยอะมากๆเลยนะคะผักสดๆที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นผักปลอดสารพิษที่อันนี้ปลูกเองนะคะชาวบ้านเขาปลูกเองค่ะ อันนี้กาละ10 บาท 20 บาทนะคะช่วงนี้หน้าลิ้นจี่ก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแตงดอยนะคะ ทุกคนแตงอันนี้เนี่ยจะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ มันมีความหอมมาก เราได้ผักแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินหาอีกนะคะ ไปดูบรรยากาศเช้าๆในเทอดไทยมีอะไรบ้างนะคะคอไข่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นประเภทแบบอาหารจีนก็มีนะคะ หรือว่ากับข้าวไทยใหญ่ก็มีค่ะ มีหลากหลายชนเผ่าเลยนะคะ ที่เขามานั่งขายกันเนาะส่วนมากผักก็จะเริ่มต้นประมาณ 10 บาท 20 บาทขึ้นไปนะคะน้องฝนก็ซื้อผักไปหลายอย่างเลยนะคะป้าๆนาๆทุกเช้าเขาก็จะมานั่งขายของอย่างนี้นะคะใครอยากจะกินผักสดๆผักปลอดสารพิษต้องเป็นตลาด เช้าเทอดไทยเท่านั้นเลยนะคะเนาะถ้าไม่ใช่ตอนเช้าก็จะไม่มีผักสดๆผักเยอะๆแบบนี้นะคะเนาะตอนนี้ก็ผักน้อยค่ะ ไม่ค่อยมีเยอะเนาะเพราะว่าไม่มาตั้งกัน ส่วนตอนเช้าคือมาใจตลาดนี้บอกเลยว่าตลาดเทอดไทยคือแบบสนุกมากนะคะเนาะเพราะว่าแต่ละฤดูค่ะ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ที่เขาเอาผักมาขายอันนี้จะเป็นใบลาซูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือคล้ายๆเป็นลานี่น้องฝนจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ หนูจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ดูลูกแตงสิคะโอ้โหน่าทานมากน่ากินมากเลยอันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าหอมมากๆเลยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบมาเป็นสมุนไพรนะคะเอาไปตุ๋นกับกินกับไก่ค่ะหอมนะคะเนาะ เช้านี้ก็ได้ผักเยอะเลยนะคะแม่ค้าก็ทั้งแถมทั้งอันนี้ให้หมดเลยนะคะ เป็นการเองมากเลยแม่ค้าก็น่ารักทุกคนนะคะ ทุกคนอย่าลืม มาเที่ยวตลาดเทอดไทยกันนะคะ
เช้านี้ได้ผักเต็มเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะน้องฝนก็เลยเหมาผักไปเยอะหน่อย เพราะว่ามาตลาดเนี่ยมาแค่รอบเดียวแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยมาต่ออย่างนี้นะคะ ผักเยอะมากเลยเช้านี้บรรยากาศเทอดไทยเป็นยังไงบ้างคะสนุกนะคะ ถ้ามาเดินเช้าๆเนาะก็กับลูกค้าทุกคนได้ผักเยอะแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ